เบียร์เบียร์ไม่ต้องเฮ้ยเธอนี่
พี่คุยกันดีๆค่ะ
งงเลยค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะมีการสไปซ์กันเกิดขึ้น
เซอร์ไพรส์
นี่นะครับพระเอกอันนี้ตัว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 เอกครับ แต่เป็นตัวร้ายนะครับเซอร์ไพรส์พี่จอนนะครับ
อ่าครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เชียงคานนะครับ ตอนนี้มีกับแก้มนะ โอ้โห
ยังไม่ทันไรส่งรูปเลย
ไหนไงอ๋อส่งรูป
มายังอะ
ไม่มันเพิ่งกินได้ไม่ถึงครึ่งแบนเนี่ยเป็นไรวะ
สนุกกันอยู่ก็
เออ
แซวเลย
อะไรของมันวะ
แล้วทางเราไปทางไหนตกลงเนี่ยจำไม่ได้
ไม่อะไร
ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไร มันเพิ่งกินไปแค่ครึ่งแบนเองมันเป็นอะไรของมันวะ
แซวอะไร
อืม
มันไปไม่เอาทางตันเอ๊ะป้า
เอาพี่โต้งก็ผมก็เห็นกันนั่งกันคุยกันมันอะไรก็นอนนอนผม
เซลฟี่
ไม่เพราะพี่โต้งเงยกอล์ฟแซวเขาไม่ซีเรียสหรอกก็คุยได้พี่หนุ่มเออแต่น้องขยี้
อ้าวเหี้ยเอ้ย
ก็รู้ว่าสนุกแต่บางทีก็ต้องดู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่ไม่ก็มาพูดอยู่ว่าถ้าเล่นไม่ได้ก็วันหลังไม่เล่นพี่ก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาอีกผมก็ไม่ต้องชวนผมมันก็ลุกมันผมยังไม่ได้ไม่คุยมันไงแม่งก็ลุกเดินไปเลยไง
เฮ้ยไม่เป็นไรตัดงบไปเยอะเหลือสี่คนนะ
บอกแล้วลงมาเร็วน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวคุยกันได้ไม่ต่างคนต่างอารมณ์ขึ้นเลยตอนแรกไอเบียร์ไม่ขึ้นแล้วพอพีเตอร์อารมณ์ขึ้นปุ๊บไอเบียร์ก็แบบขึ้นปุ๊บแต่ไอเบียร์มันไปเลยไง
ไม่
แต่ตอนนี้พีเตอร์น่าจะเย็นแล้วแหละว่า
คิดว่าคิดว่ามันทำเล่นนะเมื่อกี้พี่เห็นคิดว่ามันทำ
เออผมนึกว่ามันเล่นมุก
เออ
เออผมเพิ่งเห็นแต่ผมเห็นมันผลักพี่ต้น
เออ
แต่ผม
ก็เมื่อกี้พี่จับมันไว้ไม่ทันน่ะ
จริงๆเขาแค่แบบสะกิดนิดเดียว
ไม่เมื่อกี้พี่จับดึงแม่งไว้ไม่ทันนี่แม่งพวดไปแบบ
ผมก็นึกว่ามันมุกแต่ว่า
เออ มันทำเล่น
แต่จังหวะผมผมเห็นมันสะบัดพี่ต้นอะผมก็เฮ้ยเหี้ยแม่ง
เออ ไม่แต่แต่แต่เห็นหน้าแม่งแดงๆเนี่ยเหมือนแม่งแบบโอ้โหว่าไม่รู้ยังมัน
ตอนแรกผมนึกว่ามันแบบมุกเล่น
เฮ้ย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 ไปดูมันหน่อยดีกว่าที่กลัวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปคืนเนี้ย
ลองขึ้นไปดูน้องมันหน่อยดีป่ะ
เออเออ
ไม่เดี๋ยวให้พี่เต้ยต้องให้พี่เต้ย
อืมอืม
เออ
ก็ลองดู เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเหตุการณ์
สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตรายงานข่าวสดจากเชียงคานนะคะ
ห้องไอเบียร์อยู่ห้องไหนเนี่ย
อ๋อ อยู่ข้างกันแล้วก็มือสิบ
บีอะไรบีสิบเอ็ดเหรอ
สิบ สิบสิบสิบ
โอ้ย
ไม่รู้นะว่าเรามาเพราะดังขนาดนี้
อ๋อเนี่ย ใช่ใช่ใช่ห้องนี้เหรอ เปิดดิ
ไม่ตัวเท่า
เฮ้ยมึงรอคนแก่ด้วยดิ โอ้โห มึงวิ่งไม่รอกูเลยเนี่ย โอ้ย
เบียร์เบียร์พี่ต้องอุ้ยเธอนี่
พี่คุยกันดีๆค่ะ
ผมไม่อยากให้มีเรื่องอะไรจริงนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงรอกูด้วยนะ
เราอยู่บ้านเดียวกันพี่
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นนุ้ย
ใจเย็น
เปล่าเอ้ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มสัมภาษณ์แต่ละคนนะคะว่าแต่ละคนรู้สึกยังไง
กูสองวิ่งขึ้นหน้า กูกดไว้อยู่อะ
โอ้มุกอ่อนๆแบบนี้ทำอะไรตักกี้ไม่ได้หรอกค่ะ
เฟิร์นยังไงลูก ตกใจไหมตกใจ พี่คินตกใจไหมลูก
เฮ้ยทำไม
เออน้องนี่น้องปาล์มล่ะ
งงเลยค่ะ
อุ้ย
มึงสะบัดกูแรงเกินไป
พี่หนุ่มหลังจากนั้นเป็นยังไงพี่
โอ้โห สุดยอดเลย
สะบัดกูจะตกเก้าอี้อยู่แล้วตอนมึงลุกไปอะ
เราต้องติดตามนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปตัดเนี่ยต้องรีบไปดูกันเลยเนี่ยเนียนไม่เนียนก็ค่อยรู้ดิ
เบียร์ตีบอแตก
พี่
พี่ต้นพี่ต้น
เนี่ย ผมไม่ไม่เคยแบบโกหกใครจริงๆเว้ย
ว่าไงพี่
พุ่มกับ
ผมไม่ไม่เคยหลอกใครด้วยดูดิ
คือตอนนี้นะ
ใช่ไหมผู้กำกับ
ผมวันนี้ต้องมาหลอก
คือ
ไอ้ก๊อฟคนเดียวพุ่มกับไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟพุ่มกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ต้นว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
ที่เครื่องคือเครื่องไอเบียร์
กูก็ห่อไปให้แค่
แล้วดูตัวมึงด้วยมึงสะบัดกูอะ
นี่แหละไอ้ไอ้พุ่มกับอะนี่นี่แหละ
กูจะตกเก้าอี้อยู่แล้ว
มาปา ว่าไงป้าว่าไง
คนคิดคนคนคิดบทให้คิวให้คิวทำสกิจ
อ่า
พี่เต้ยพี่เต้ยเริ่ม
แต่มันมีคนออก
เฮียเริ่ม
บอกว่าเดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์ไม่รู้ใครพูด
ตอน ตอนนั่งอยู่เนี่ยนั่งบิ้วอย่างเดียวเลย
ใครพูดไม่รู้
นั่งบิ้วอยู่ก็อารมณ์ร้อน
บอกเดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์
เหรอ
น้องมานี่ก็ลม
เออ
มาพระเอกของเรื่องพระเอกของเรื่อง ว่าไงพี่ว่าไง
บอกรู้สึกรู้สึกขอบคุณนะครับแก้แผนนะ
นางเอกนางเอกนางเอก
นั่งเต้นนั่งเต้นตั้งใจว่านั่งเต้นตั้งใจว่านั่งเต้นตั้งใจว่าจะบอก
ขอบคุณที่แกล้งขอบคุณที่แกล้งขอบคุณที่แกล้งเขานะ
พี่จอมถึงขั้นร้องไห้
ประสบผลสำเร็จไปด้วยดี
มาเบื้องหลังเบื้องหลัง
กลัวจุดเทียนไม่ทันเลย